ไอ้พวกนั้น
เฮ้ย
กลับไปเลย
ไม่เอาไม่ต้องการ
ไม่ต้องไม่กลับไปเลย หรือว่าจะให้โอ้โหอย่าเศร้าเวสกันกันเลยไป
ทุกคน นะ
เออมึงไม่ต้องพูดมึงไปเลย
เออไม่ต้องการ ไม่ต้องการไม่ต้องการ
เออ
นะทุกคน
อะไรวะ
รั่วบารั่วบารั่วบา
พวกอายุงก็ไล่อยู่นะใครก็ไม่รู้
ไปเลย
ทีแรกก็
อะไรวะฮะเรื่องสร้างเวรสร้างการให้กันแท้ๆโอ้โหอะไรวะ
เฮ้ย โอ้
มาจัดชุดใหญ่นะเนี่ยมันมามันกะจะเอาเราไม่เลิกนะ อ่ะ อ่ะ
ค่อยเดินค่อยๆเป็นก็เอาเอาแล้วว่าไหวบอกว่านั่นนะ
อ่ะ
เอามันจะมุดไปที่ไหนวะนั่นนะ เอา
ไอเดนเอาไงเดน
ใครมาขวางทางวะเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมรถพญาผึ้งนะครับวันนี้อ่าผมก็จะไปนอนห้างเสือสมิงที่เขาล่ำลือกันนะครับ
อืม
วันนี้ผมก็อ่ามากับเพื่อนเด่นแล้วก็อายุงนะครับ
ครับผมสวัสดีครับจากช่องคนแบกเป้นะครับฝากเนื้อฝากตัวฝากใจกับ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมจากช่องรถพญาผึ้งด้วยนะครับแล้วก็ ฝาก ให้กำลังใจกับผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับ
อ่ะ
สวัสดีครับผมยุงจากช่องโอเคโอเคนะครับก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวกับช่องพญาผึ้งอีกแล้วนะครับก็ พี่ๆคนไหนนะครับที่เขาได้เข้ามาดูคลิปผมผมต้องขอบคุณมากนะครับก็ถ้าคนที่ยังไม่ได้ติดตามก็ผมยินดีที่ให้พี่ๆทุกทุกคนนะครับเข้ามาเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ช่วยติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับผม
อืม
โอเคครับทุกคนถ้างั้นเราก็จะเดินทางกันต่อเลยนะครับไป
ได้ เหงาอ่ะ
เหงาเหรอ นี่เราก็เดินทางไปที่ห้างนะครับ เริ่มเข้ามาก็ อ่าเริ่มทึบเรื่อยๆนะครับทุกคน
ก็เลยเย็นลงเรื่อย
โอเคครับทุกคนเราสามคนก็ได้เดินมาถึงห้างแล้วนะครับ อ่าห้างของเราก็อยู่ทางนี้นะครับทุกคนถ้างั้นเราก็ พร้อมที่จะเดินขึ้นห้างกันแล้วนะครับโอเคครับทุกคนถ้างั้นเราจะขึ้นห้างกันก่อนนะครับ
เร็ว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 
นี่นะครับห้างของเรา
ห้าง ไอ
ไป
ห้างอันนี้เนี่ยมันมันมันไอ้นี่ไม่ใช่เหรออ่ะ
อะไร
บอกว่าข้างเออเราน่าจะใช้งานได้อีกหลายเดือนเลยใช่ป่ะ
บันไดไม่มีนะ
ไม่มีบันไดเดี๋ยวเสือสมิธขึ้นไหม คนเท่านะขึ้นได้ ถึงแล้วนะครับ ไหวป่ะ
ไม่ใจเย็น
โอเคครับทุกคน
แม่อยู่ไม่เย็นแล้วเร็วๆ
โอ้ย
เอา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  ไหวไหมนั่น ฮะ
พวกมึงขึ้นเร็วนะ
เออ
อ่ะขึ้นช้า
แล้วบอกว่าแล้วบอกตัวเองว่าเก่งบินต้นไม้คือเก่ง
ช้าช้าแต่ปลอดภัยเว้ย โอ้โห
ใช่ป่ะ
ฮะ
แล้วบอกว่าตัวเองแกบินต้นไม้เก่งไง
โอ้โห
เหรอ
มือไล่
เมื่อนั้น
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาอยู่บนห้างแล้วนะครับแล้วเราก็จะจัดเตรียมข้าวของแล้วก็
มาเอายัง
หาที่ผูกเปหรือว่าที่หลับที่นอนนะครับทุกคน
อ่า
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวกันเลยครับ
นี่นะคิดไว้แล้วทุกวันนี้เหนื่อยไหมอ่ะทำจริง
ไม่เหนื่อย
ฮะ
ไม่เหนื่อย
เบื่อไหม
ถ้าเบื่อจะมาเหรอ
ฮะ หลับ โอ้โหเก่ง
ถามแปลกๆว่ะ
ก็ถามแปลกไง ถ้าไม่ถามแปลกเนี่ยอาจจะตอบเลย <laughs> ใช่ป่ะ
เลย
เออ
อย่างนี้อีก
อืม เอาเอาเอา
หาหาที่ตั้งกล้องไม่ได้อ่าไม่ได้ถ่ายนะ
ไม่ได้ถ่ายเหรอทำไมอ่ะ
หาที่ตั้งกล้องไม่ได้
เหรอ
เดี๋ยวโทรศัพท์หล่นลงไป
อ้าวตัวนั้นหล่นลงไปก็ซื้อใหม่สิอ่ะ
โอ้โหมันก็พูดได้ พี่รถจะผูกตรงไหนครับ ผูกตรงกลางเนี่ยนะพี่รถ
ผูกกลางนี่ ครับผม ผูกกลางเลย
เพราะว่าพอรู้สึกว่าใส่เปลเนี่ย อาจจะสั้นนะ
สั้นไหม
อืม
บายบายยุง เขาปากกับอายุทุกวันทุกวันนี้เริ่มเบื่อแล้ว
เบื่อมันก็เปลี่ยนที่ดิ
บทหัวกับอายุเนี่ยบางครั้ง ทำให้หัวล้อเหมือนเป็นคนบ้าไปเลย
มึงเปลี่ยนที่สิ
หัวล้อเหมือนคนบ้าไปเลยเลยเรา เดี๋ยว เอฟ ซี บอกว่าบ้ากันแล้ว เดี๋ยวเขาหาว่าดูกัญชาแล้ว
ดูกัญชาเหรอ <laughs>
เออ มึงมาพวกมึงมาเอากี่บ้อง จะว่า อ่ะ
ก็เหลวไหล
ฮะ
เขายังไม่ได้เขายังไม่ได้ว่าอะไรเลย
เร็วไร โถ่อาอาไม่ไปดูคอมเมนต์นะ
เออเขาพูดถูกแล้ว
เหรอ
มึงอะไรไม่ถูกมึงโง่
ให้ให้ให้ผมหัวเราะแล้วก็สุดท้ายก็ ว่าผมโง่โอ้โห
ก็มาจริงแล้วแหละที่ เอฟ ซี ว่ามึงโง่อะ
นะเอาโยนความผิดมาให้ผมอีกแล้ว
อาบอก ก็มันไม่ใช่ความผิดอาละอาบอกแล้ว
ตอนนี้เราก็อ่าได้ผูกเปแล้วก็นั่งพักกันแล้วนะครับอ่า ตัวผมเนี่ยจะอยู่กลางนะครับเพราะว่า เผื่อมีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็จะให้เด่นกับอายุงรับก่อนนะครับ <laughs> โอเคนะครับทุกคน
มึงก็รู้เองอ่ะ
โอเคครับทุกคน
หนูจะรอให้มึงลงไปคนแรกใช่ไหม
โอ้ผมไม่ลงแล้วครับผมอ่าต้องให้พวกพี่รับหน้าก่อนนะเพราะว่าผม
เดี๋ยวยังไม่โดนสะกดจิตเหรออาจารย์เออเอออ่ะ
มึงไม่โดนสะกดจิตเหรอมึงโง่
โอเคครับทุกคนถ้างั้นเราก็จะขออ่านั่งพักยาวๆเลยนะครับ
ชัวร์อาโง่ด้วยมึงอะ ก็ไม่รู้ไปตั้ง <laughs> ตาตีตัวเอง <laughs> จะตีตัวเอง
น้ำน้ำ
ไม่เอา
น้ำ ยังไม่แก่นะ
แป๊บมา
เฮ้ย
น่ะได้ยิงละโว้เสือมาร้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ผมแบบว่ากินขนมด้วยกันนะ
อ๋อ <laughs> คิดว่ามึงได้ยินเสียงเสือร้องอีกแล้ว <laughs> มึงอะกูรู้
อะไรของอาวะเนี่ย
รู้นิสัยมันนานแล้วนิสัยอย่างเงี้ย
อ๋อขนมแล้วอ่ะ
นี่พออากันนี้
ยื่นมือทางหน่อยพี่มาก
ฮะ
พี่มากจ๋า อือหืออร่อย โอ้โห
เนี่ยเนี่ยเราต้องสามคนนี่จะแบ่งกันยังไง
พระเจ้า
มันมีมันมีซ่อห่อแบ่งกันยังไงวะ
ไหน
<laughs> ข้อมือมีแล้วไม่ต้องมาไหนแล้ว
อ๋อ น่ะ
เออเอาพี่รถ
เออ
เอาเลยพี่ผม
เอาเลย
ของผมก็มี
เอา
ขอบคุณครับ
ของใครมีก็เอามาขึ้นเอามาขึ้นมาเว้ยอย่าหมกไว้ <laughs> จะหมกไว้ทำไมวะ
<laughs>
เอาละ
หมก
เอามาให้หมด
อืม
<laughs> ขนมมีไว้กินด้วยไม่ใช่หมกไว้
ฮะ
<laughs> ใช่ป่ะ
ใช่
ใช่
อืม
อืม
อือหือ
ยังหวาน
ก็โอโปหน้าจอใต้แก้ว
โกโปร
ฮะ
โกโปร
อ๋อโกโปร
เออไม่ใช่โอโป
อืม โกโปร
อืม กอไก่อ่ะ เข้าใจป่ะ ตายแล้วกู ยังพูดซะเยอะกู <laughs> ลงท้ายด้วยคำว่าไม่เข้าใจ
ไอ้ ไอ้พวกนี้มันมีบันทึกในเครื่องด้วยปะ
อืม
ไม่มีอ่ะ
ไม่เนี่ยไม่ไม่ได้กัด
อ๋อ
กินไหมขนมปัง
เอาเถอะ เกรงใจขนมปัง
ขนมเปล่าไม่เอา
<laughs> เกรงใจว่าถ้าเป็นขนมปัง
แม่มันหยุด
ต้องกินกับกับไอ้พวกโอวัลตินอร่อยนะ
อืม
มันอยู่ท้องแล้ว
กาแฟพวกเนี้ย
อืม
ขอบคุณพี่ต้มกันยังเนี่ยพี่ต้มให้กาแฟกาแฟเนี่ย อ่า นะ
หืม
ขอบคุณพี่ต้มยัง
ขอบคุณแต่เขาส่งมาวันแรกแล้ว
เหรอ
เขาส่งมาอย่างนี้หมดไปหลายร้อยน่ะนะ
อืม แล้วก็ไม่ได้ส่งมาแค่คนเดียวสองคนนะ
เออ
ทั้งหนุนเพิ่งอ่ะโอ้โหเยอะจัดเลย
คนเราคนคนทางวันดีเดียวมันก็ได้ดิ
อืม ทำดีก็ได้ดีอ่ะ
อืม
อ่ะอืม อ่ะ
อะไร
เอามา โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันสองอันก็ไม่บอก
บอกมึงก็หมด
อือหือจบแล้ว
อ่ะ
วัยรุ่นอเมริกัน
ไม่สบายใจก็มาแควนไปแควนมาอยู่นะไม่ไม่ไม่ถึงคือ
เอา อ่ะอ่ะ มันเตือนแล้วนะ
เอาแล้วมันยาวไป
ฮะ อืม อะไรวะ
เออกูรู้แล้วมึงอ่ะ
นั่นมันนกหรอมั้ง อืม อายุชอบเหรอ
เออ ไอเด่นเนี่ย อ้ำไปทำนู่นอ่ะมันจะสูงขึ้นเยอะนั่นน่ะ
อืม
ไง
ขึ้นได้ปะนู่นอ่ะ
ได้
ได้แต่มองตัวเราเห็นไหม
เอาไอ้นี้บอก อ๋อ ผมลืมบอกนะครับ เอฟ ซี บอกว่าเวลาเห็นอะไรเนี่ยทำไมไม่ซูม กล้องผมเนี่ยไม่สามารถซูมได้นะครับเพราะว่ามันเป็นกล้อง GoPro ที่แบบ มันได้แต่ภาพกว้างนะครับภาพซูมใกล้ใกล้ไกลเนี่ยมันไม่ได้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ใช่ป่ะ
หืม
ใช่ป่ะ
อ่าก็ไม่รู้ไม่เคยใช้อ่ะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ดึกมากๆแล้วนะครับแล้วก็ <coughs> บรรยากาศรอบๆเนี่ย รู้สึกว่าจะวังเวงมากๆนะครับแล้วก็เมื่อกี้ก็เราคุยกันเรื่อง เกี่ยวกับ ผีสางนางไม้นะครับก็รู้สึกว่าผมรู้สึกว่า เย็นวูบวูบวาบวาบนะครับก็ ที่เราคุยกันมาก็ยังไม่มีอะไรนะครับแล้วก็เหตุการณ์ก็ยังปกติทุกอย่างนะครับทุกคน อ่าเราก็จะรอลุ้นดูนะครับว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับอายุงกับเด่นเนี่ย สำหรับวันนี้มันจะมีอะไรหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับคืนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเนาะผมก็ต้องขอตัวนอนนะครับโอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวนอนก่อนนะครับ ฝันดีครับทุกคน
เอาเดี๋ยวผมปิดไฟแล้วนะ
ไปปิดเลยปิดเลย
ลองลองส่องก่อนดูดิว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
ไม่ต้องส่องแล้ว
เราก็จะนอนกันแล้วนะครับทุกคน
ไม่มันต้อง
ฝันดีคร
รอบคอบเลัย
บ
เพราะถ้าไม่งั้นเนี่ย ถ้าเจอขึ้นมาแล้วยุ่งเลยนะ ยิ่งดึกยิ่งสถานการณ์เนี่ยตึงเครียดเลยนะทุกคนนะ เพราะว่ารู้สึกว่ามัน เหมือนอะไรบางอย่างอยู่ใกล้ๆเรานะเหมือนอะไรบางอย่างจ้องมองเรานะครับ ปิดไฟปิดไฟแล้วนะครับทุกคน
พอแล้วดับไปเลยดิ
ไหนนะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับทุกคน ขอบคุณนี้ขอให้ผมโชคดีนะครับ
เออกูบอก เออกูบอก เออกูบอก
อ่ะนะ เจอใครวะ
ไปรัว
เออกูบอก
มึงส่องไปดิ
มันมาอีกแล้ว อ่ะมันมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วเหรอนี่
เออกูบอก
มันมาแล้ว
ทุกคนเหมือนมีคนมาเรียกเราใต้ห้างนะครับ
เออกูบอก
ทุกคน เดี๋ยว
ช่วยแม่มุขอ
ฮะ
ช่วยแม่มุขอ
คนดู อืม
เราไปให้ดูคลิปเลยเนี่ยนะให้มันหรอ
ฮะ มันยังไม่ให้กูมันยังให้กูตื้อมาปวดไม่ให้กูตื้อ
กูบอกเขา
โอ้โหชูหรือข้อนี่
โดนให้เพื่อหรอ
ยี่ให้ว่าบ้าขี้เยอะเลย
ดอลลาร์เป็นเยอะแวะก็ให้บาตา
เดี๋ยวดิ
ให้บ้าไอ้เวทีโอ้โหลูกเลยมึงกูทนลูกเนี่ย
เออเกียร์ฮอบก็ลูกเป็นลูกว่าแบบเด็กเกียร์ว่าได้ว่าเป็นยังไง
เออ บัดลูกแบบมั้ง
เออ ลูกให้เตี้ยกบกันบ่า
เนี่ย ดอนแน่ในให้หน่อยหรอบ้าบ้ามันคนให้หน่อยหรอตือหรอ
เออ
ดอกเปิดขึ้นแต่เฮดอกเปิดมือเฮเลยเย่บ้าเฮ
นะทุกคนมันมาตามนี้แล้วนะครับ
คนเดิมมั้ง
อืมคนเดินเลยนะครับ
น่าจะคนเดิม
อย่าไปลงห้าง
มันตัวว่ามากับสองสามคนเลยนะครับ
นึกกี่บ้าเปิดมือเฮ
เย้
อืม
กูเนี่ย
ผมไม่เชื่อมึงไว้อ่านชักไม่ขึ้นมาสิอ่านเนี่ย
เออ ไม่ไป ไม่ ไม่ไม่อย่าอย่าเพิ่งดุใส่อย่าเพิ่งดุใส่มันนี่ละอย่าเพิ่งดุใส่
เอาเฮ้ย เฮ้ย มันไปแล้วมันไปแล้ว
ไม่ไปแล้ว
ดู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 อย่าเพิ่งดุใส่
เอ้าเฮ้ยมันรีบแล้วเฮ้ย
เออเออ
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
โห
ไม่
หายไปเลยนะ
มึงจะหลอกล่อให้กูมึงจะแดกกูอะสิ
เออ โหน่ากลัวมากนะ
เดี๋ยว ให้มันให้มันมาอีกทีหนึ่ง เราค่อยใส่มันแรงๆไปเลย
ทุกคน ก็ ดูเอานะเมื่อกี้
เราเราเนี่ย
มัน
เหมือน
มันแค่ได้ใจแล้วนะเนี่ยมัน
เราอะ
อืม
แค่ได้ใจแล้วนะ
มันได้ใจแล้ว
อืมมันได้ใจแล้วนะ
อืม
วันนั้นมันหลอกเราได้ไง
อืม
อืม
ทำให้แกเสียเลือกด้วยนะมันได้ใจเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวให้มันมาอีกรอบหนึ่ง
ก็ทุกคน มีคนมีเขาลงมา
เดี๋ยวซัดไปแรงเข้าไปเลย
ไป
มันมันอย่างนี้มันเคยตัวนะ
ลง
มันเคยตัว
อืม
อืม
ดูดิ
ครับทุกคนเมื่อกี้ก็มีคนมาเรียกเรานะ ลงจากห้าง
บอกให้เรากลับ อ่ะ อ่ะมีคนมาเรียกที่แล้ว ไม่ใช่อะ
ใช่ใช่ใช่มีคนมาเรียกอยู่แล้ว
มีคนมาเรียกแล้ว
อืม
คนนอนเสียคนเสียคน
เออ ลองดู
มาเที่ยวมันจะมาแล้วนี่
ไหน
อ้าว
อ่านั่นไง
ฮะ
ใครวะ
น่ะ
เฮ้ย
อีกแล้ว
ในแก้บรรดาข้อ
บุญไม่ให้คนนะ
ฮะ
เขาให้
อ้าว
บุญไม่ให้
มาตามอีกแล้ว
มาตะ
คนนะ
นะทุกคน
อืม
มันให้กวยา
เออ
ในให้เบื่อหรอ
แย่ได้ก็หรอ
อ่ะเมื่อกี้บอกว่ามากับสองสามคนคุณเด็กผู้หญิงนะอันนี้มาคนเดียวเว้ย
เออ
ใช่
เอ้า
อ่ะมันใช่ยังยังไงแล้ว
สรุปสรุปว่ายังไงวะ
บุญไม่ให้คนนะ
เฮ้ย กี่กี่ก็อยากว่า
เดี๋ยวจะก็มาชักมีดขึ้นมาเลยอะชักมีดขึ้น
รู้ว่าแบบ อ่า
ดาลูพาโด
มาเลย ฮะ
ฮะ
บุญไม่ให้คนนะ
ไอ้พวกนี้ กลับไปเลย
ดาลูพาโด
ไม่เอาไม่ต้องการ
ไม่ต้องไม่กลับไปเลย
เฮ้ย มึงเป็นใครวะ
บุญไม่ให้คนนะ
ฮะ
บุญไม่ให้คนนะ
มันยังไม่ให้กลัวยา ในให้เบื่อหรอ
มันตาม
แย่ได้ก็หรอ
เอ้าเฮ้ยอ่าเมื่อกี้
อ่าเมื่อกี้มันบอกว่ามากับสามคนอ่านี่ยังไงแล้วมึง
เมื่อกี้มากันอะไรคุณอาชักชักไม่ขึ้นมาเลยอ่ะไม่ต้องรออ่ะโอ้โหมีดอ่ะ
อุ้ย
ไม่ให้คนนะ
โทรศัพท์หล่น
รับรุ่น
โทรศัพท์หล่น
เอาได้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 
ดาลูพาโด
ฮะ
ดาลูพาโด
ให้มามาข้อ
เออ
บุญไม่ให้คนนะ
ให้กลัวมามาละ
โอ้ดาลูพาโด
ไม่ไม่ตาย
เออไปเลย
ไม่ตาย ไม่ตายกลัวแล้ว
ไป
บุญไม่ให้คนนะ
ไปไม่ต้องการไม่ต้องการ
ไป
เดี๋ยวถึงพรุ่งนี้กูค่อยกลับ
โอ้
โอ้ดาลูพาโด
เฮ้ยมึงไม่ต้องไปเลยโอ้โห
เออ
บุญไม่ให้คนนะ
อย่าสร้างเวรสร้างการอยู่นั่นแหละไป
ไป ไม่ต้องการเว้ย
โห
เฮ้ย
เออไปเลย เฮ้ย
โอ้โหยังเสียเลยบ้าเอ้ยกู เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ชัดเลยดิ
อะไรวะ เสียงเงียบแล้ว
มาอีกแล้วเดนโอ้โห
ทำไมวะ
มัน มันจะเอาอะไรกันแต่วะเฮ้ย ดูดิ
เฮ้ย
อ้าว
อ่ะอ่ะอ่ะใครวะอ่ะ คนเดิมบอกว่า
น่าโคตรเดินเลยเดนโคตรเดินเลยเดน
คนเดิมบอกว่า
โคตรเดินเลย โคตรเดินเลย
จากคลิป
โอ้โห
ก้อนเลยใช่ป่ะที่เรามันนอนอ่ะ
อย่างเงี้ยตาสัตว์ให้สักครั้งไหมเดนเนี่ย
เออ มิเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย มันมาแล้วเว้ยเฮ้ยอ่ะ ไม่เอ้ยมันกี่คนกี่ยามวะเนี่ยห่าเอ้ย
เดี๋ยวซัดให้สักครั้งไงเนี่ยว่าจัดชุดใหญ่นะเนี่ยมันมันมันกะจะเอาเราไม่เลิกนะ อ่ะ ดู
เอ้า
อ่ะอ่ะ
ค่อยเดินก็ค่อยเป็นก็เอาเอาแล้วว่าไหวบอกว่านั่นนะ
อ่ะ อ่ะ
เอามันจะมุดไปที่ไหนวะนั่นนะ เอา
ไอเดนเอาไงเดน
ไม่รู้ดิผมอยู่บนห้างนี่แหละใครจะโง่ลงไปก็โง่ไปเถอะนะ
แล้ว ซัด
จะให้
อย่างนี้ต้องซัดให้สักครั้งเนี่ยเดน อย่างนี้มันไม่ไหวนะ
เอามันอยู่ไหนวะนั่นนะ
มันไม่โอเคนะ
เฮ้ย
ซ่อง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  อ๋อ
เอา
อ๋ออ๋อ อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
มั่ว
มันไหววะนั่นนะ มันได้ข้อ มันได้ล้อ เฮ้ย เฮ้ย อ่ะอาจารย์กัญญาได้ แต่คือ อาจารย์กัญญาได้ เอาเฮ้ย
อ๋อเฮ้ย
มึงจะแดกงูยังกับมึงจะแดกวัวมึงหิวอะดู
ไปแล้ว ไอเดนว่าเราเนี่ยต้องมาจัดชุดใหญ่นะ
นอนไม่หลับทั้งคืนแล้วมั้งผมว่า
อืมต้องมาจัดชุดใหญ่แล้วนะ เพราะว่ามันดูเมื่อมันมันไม่เกรงกลัวเราเลยนะ
วันนั้นเนี่ยอะ วันนั้นเนี่ยอาเอานั่นสดิ้งมาป่ะ
ทุกคนมันกลับไปแล้วนะ
วันนั้น
ไม่ได้เอามา
หายไปแล้ว
ฮะ
มาไม่ไงสักรอบแล้วเนี่ย
เออ เดี๋ยว
มีกี่คนกี่ยามวะ เฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
เสียงอะไรวะ เฮ้ย อะได้ยินเปล่า
ได้ยินที่ชัดเลยแหละ ไม่รู้ว่ากล้องจับได้หรือเปล่า ชัดเลยแหละ โอ้
ใช่ป่าวะอาใช่เปล่า
แน่นอนเดนเสียงนี่ไม่มีใครเลียนแบบได้หรอก
หายแล้วคืนนี้ไม่ต้องนอนกันแล้วล่ะ คืนนี้ไม่ต้องนอนกันแล้วล่ะ
ไอ้นี่มันมันเล่นมันเล่นกับเราแรงเกิน แรงเกินเดี๋ยวก็เละกลับมั่งแล้วอย่าหาว่าอย่างนู้นอย่างงี้นะ
โอ้จากง่วงนอนนี่คือแบบว่าตาสว่างเลยนะ
โอ้
ดูดีด้วยนะอ่ะ
ถ้าเราส่องไฟแล้วไล่ตัวมันก็กล้องจับไม่ชัดอีก
ดูดิมันมาอีกเหรอ
โอ้เมื่อกี้จะเอาเมีด โยนไอ้ฟังเราไปมันไอ้เพี้ยงเราไปมันก็ถ้าไม่โดนก็ เราไม่มีอาวุธติดตัว
อืม
ไม่เหลืออีก เดี๋ยวว่ามีดมีสามเล่ถ้าหล่นหมดเนี่ยเสร็จเลย
โอ้จะไม่มีอะไรแล้วมั้ง ปิดไฟดีกว่าอ่ะปิดไฟดีกว่า เราปิดไฟ
ดูด้วยว่ามันจะมาหรือเปล่า
ตายแล้วกูคืนนี้กูจะหลับไหมเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้เราก็อ่าตื่นมา ไม่ได้เอ่อตื่นมาพร้อมกับอ่า บรรยากาศที่สดใสนะครับ แต่เมื่อคืนก็ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะ
อืม อืมไม่สดชื่นเลย <laughs>
<laughs> ไม่ค่อยสดชื่นนะครับทุกคน
อืม
แล้วก็ตาผมเนี่ยยังค้างอยู่เลยนะทุกคนตามุมค้างเลยอ่ะ
ตื่นขึ้นมา เช้าตอนไหนไม่รู้อ่ะเผลอหลับ
อืม นี่นะครับ
เมื่อคืนสวัสดีครับนะก็สวัสดีก่อนเลยนะครับอันดับแรกนะครับก็สบายดีกันนะไม่ใช่พวกผมเนี่ยสบายดีกันนะครับ
<laughs> ยังอยู่ดีไหม
<laughs> ไม่ใช่ เอฟ ซี นะยังอยู่ดีนะครับ
ครับ
นะก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเมื่อคืนเนี่ย เหมือนเราเห็นเหตุการณ์ที่ไม่อยากจะคิดไม่อยากจะนึกถึงนะครับจริงๆแล้วเราควรรู้ตัวเรารู้ตัวตั้งนานแล้วแหละนะครับว่าเหมือนกับว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างที่กำลังจ้องมองอยู่แต่ว่าระหว่างที่เราปิดไฟเราเผลอหลับไปแล้วเนี่ยเหมือน อ่าบางสิ่งบางอย่างที่ เหนือกว่าธรรมชาติเนี่ยมาเรียกเรานะครับพอเรียกเราเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องจู่โจมต่อสู้ต่อต้านกันไปเรื่อยๆนะทุกคนนะจนมันกลับนะครับแล้วก็เผลออีกทีหนึ่งก็เช้าเลยนะครับนะไม่ได้หลับเลยแต่รู้อีกทีหนึ่งก็เช้าเลยอ่ะ
อืม อืม
<laughs> อาจจะ
ไม่รู้เผลอหลับไปตอนไหนด้วยนะ
เออใช่นะก็ฝากเนื้อฝากตัวฝากใจกับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องอ่ารถพญาผึ้งด้วยนะครับเข้ามารับชมผมบ้างนะครับขอบคุณมากนะครับ
โอเคครับ
<laughs>
โอเคครับทุกคนเมื่อคืนเราก็อ่าเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับเพราะว่า อ่าเราเข้าป่าเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรนะเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรบ้างนะครับนี่นะครับเราสามคนก็ได้เจอเหมือนกันนะครับนี่เราก็จะ
เอาแล้วทำไมอายุนิ่งอ่ะ
นี่นะครับอายุง
เอานิ่งเอาเอา
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนาๆทุกๆคนเลยนะครับก็เหตุการณ์เมื่อคืนเนี่ยผมบอกได้นะครับ
อืม
ว่าในป่าเนี่ยมันมีเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าโดนเจ้าข่าวเนี่ยคอยคุ้มครองอยู่นะครับ
อืม
นี่เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับ เขาก็ทำกันมาตั้งแต่อดีตตั้งแต่ผม เด็กๆแล้วนะครับ ว่าเวลาการเข้าป่าเนี่ยมันจะมีการขอขอขมาเจ้าที่เจ้าป่าในสิ่งที่เราไม่เห็นนะครับ เพราะว่าเรามองไม่เห็นนะพี่รถนะ
ใช่ครับ
แต่ว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนนะทุกคนเราต้องเปลี่ยนความคิดเหมือนกันนะครับ ว่ามนุษย์เราเนี่ย สุดยอดมนุษย์แล้วนะครับ ไอ้พวกปีศาจไม้เนี่ยถ้าเรา ไปก้มกลับมามากๆก็มันเมื่อกับว่าเราไม่มีความเหลือ เราไม่มีศักดิ์ศรีพอนะครับ
ครับ
เพราะว่า
ศักดิ์ศรีเออ
อืม มนุษย์เนี่ย
ศักดิ์ศรี
ขุด คุณทุกคนเราคิดดูนะครับเราจินตนาการว่า
เออ ยาวเลยทีนี้ยาว
เราขึ้นไปถึงบนดาวได้นะทุกคนบน
ยาว ยาว ยาวเลยทีนี้ยาวนั่งตั้งกล้องคุยกันเลยไม่ยาว
อืม <laughs> ต่อเลยนะพี่รถนะไม่ว่านะ
ครับผมได้เลยครับไม่ว่าไม่ว่าบิ เราก็ถามความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันได้ครับ
<laughs> เออ ใช่ ความความรู้ของมนุษย์เนี่ยสุดๆของมนุษย์แล้วนะครับไม่มีใครมากกว่ามนุษย์แล้วนะที่
ยาว อืม
ถ้าเท่าที่ผมรู้มานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรายอมในสิ่งที่เราพอจะยอมได้นะครับ
ครับ
สิ่งที่เราไม่ยอมไม่ได้เราไม่ต้องยอมมันนะครับ
ครับ
ขอฝากเนื้อฝากตัวกับ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับที่เข้ามาดูช่องรถพญาผึ้งด้วยนะครับก็ฝากมาดูช่องโอเคโอเคด้วยนะครับขอบคุณครับ
อืม
โอเคครับทุกคน มันก็อ่าเหตุการณ์เมื่อคืนนะมัน มันเป็น แบบว่ามันน่าเหลือเชื่อนะครับเพราะว่าอ่า ก็เหมือนกับมันมี ผู้หญิงนะครับแล้วก็มีผู้ชาย แล้วก็มันจะมีเสียงคล้ายๆเสือนะครับหรือว่าเสียงอะไรสักอย่างนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้ยินนะครับ อ่าสำหรับ อ่าคลิปนี้ก็ต้องอ่าขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะครับแล้วก็คิดอะไรก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกท่านนะครับ อ่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ครับบ๊า
ับ
ับ
ยบายครับ
บ๊ายบาย
ครับผม
รอไปมันเชื่อกล้องผมจะตกไหมเนี่ย อ่ะใครจะลงคนแรกก่อนนะ วันนี้ใครจะเป็นผู้เสียสละ ไอเดนไม่เอาเลยเด้อ
ลงแหละ
ลงไปจากห้างไง
อ๋อ
ถึงแม้เช้ากูก็กลัวนะเว้ย
อืมตอนเนี้ยมึงไม่ลงมึงก็อยู่ได้ <laughs> เดี๋ยวอาขอลงก่อน
<laughs>
อืม
ชอบเดินเดินนั่นนั่นนั่น
ขอตัว
ผมกับพี่รถนะกลับก่อนนะเดน
รอผมด้วยเว้ย
ฟ้าป่าใช่ไหม
อืม
อืมปล่อยฟ้าก่อน
อืม รอผมด้วยเว้ย ใช่ป่ะโยง
หล่อเด้อไม่หล่อก็ได้ไงแล้ว
เออโอ้โหน่ารักจริงๆเลย
หล่อรักอาคนเดียว อาจจะทิ้งได้ไงวะ
โอ้หลานรัก หลานรักนี่ขัดใจผมตลอดเลยนะเวลาผมพูดอะไร พูดผมพูดอะไรนี่จะขัดใจผมตลอดเลยนะ รู้สึกว่า
ขัดใจนะ
อืม พูดนี่เหมือนกับว่าจะมาพูดใส่ให้แบบว่าให้มันมันยังไงอะ
<laughs> มันเป็นเรื่องธรรมดา
เมื่อเราเราพูดผิดแล้วก็ เออจะแบบว่ายังไงอะอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน ใช่ป่ะ
อืม
อืม
อืมก็ได้วะ
เดี๋ยวคงยอมรับแล้วว่าอืม
<laughs>
สักหน่อยนะ
อืมสักหน่อย
เอ้ย เอาเอาไอ้นี่เลยขยุกขยะกลับไปด้วยเฮ้ยขยะใครขยะมัน
อืมผมใส่ถุงไปละ
โอ้กินแล้วทิ้งอยู่ในป่าเนี่ย
<laughs>
เออถึงต้องให้